แห่ดีใจกับแพรรี่ ไพรวัลย์ ไร้มลทินแล้วหลังศาลมีคำสั่งยกฟ้อง แพรรี่ ไพรวัลย์ถึงกับโล่งใจเมื่อคดีที่โดนฟ้องนั้นถูกยกฟ้องเรียบร้อยแล้ว โดยได้โพสต์ภาพสวยๆของตัวเองพร้อมข้อความว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยกฟ้องค่ะ ก่อนหน้านี้มีคดีที่ทนายคนหนึ่งรับมอบอำนาจจากครูบาท่านหนึ่งให้ฟ้องดิฉันต่อศาลจังหวัด ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทและ ในความผิดฐานใส่ความคณะสงฆ์ตามพรบคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้านัดฟังคำสั่งในวันนี้ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องค่ะดิฉันไร้มลทินตามที่ถูกกล่าวหา ยาทิสังวอเปเต้พีชังตาทิสังลภเตพลังกลยานการีกลยานังปาปการีจอปาปะกังปลขอบคุณทนายมีนทนายสาวสุดสวยของดิฉันมากนะคะสำหรับการทำหน้าที่เพื่อต่อสู้ในทางคดีในครั้งนี้ ขอบคุณมากนะคะจบ